โอ้โห เรื่องนี้ต้องเมาส์เลยค่ะ เพราะคุณพี่หนุ่มจีนคนนี้ถึงกับเสียอาการ เก็บความสงสัยไว้ไม่อยู่ จนต้องอัดคลิปมาระบายความในใจเกี่ยวกับกลิ่นตัวของคนไทย ว่าเขาไปเดินในเมืองไทยแล้วรู้สึกตกใจมาก เพราะเมืองไทยอากาศร้อนขนาดนี้ แต่คนไทยกลับมีตัวหอมฟุ้งไปทุกที่ ถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อน คนไทยก็สามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างมั่นใจ เพราะกลิ่นตัวที่หอมละมุน เหมือนกับมีเวทมนต์อะไรบางอย่างในการจัดการกลิ่นตัวเลยก็ว่าได้ เมื่อเขาไปเปรียบเทียบกับที่บ้านเกิดของเขาที่จีนตอนใต้ เขาบอกว่าในช่วงฤดูร้อนเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าในเมืองจีน แค่ไม่กี่นาทีจะมีอากาศร้อนและกลิ่นเหงื่อที่ฉุนจนไม่สามารถทนได้ แต่เมื่อเขาขึ้นรถไฟฟ้าที่เมืองไทย แม้จะมีคนเยอะก็ยังสามารถหายใจได้สะดวก เพราะได้กลิ่นหอมฟุ้งที่ลอยไปทั่ว เขาจึงสงสัยว่าคนไทยมีกลิ่นเวทมนต์อะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมีการจัดการกลิ่นตัวได้ดีขนาดนี้ เขาจึงเริ่มทำการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการที่คนไทยสามารถทำให้ตัวหอมฟุ้งได้อย่างนี้ และพบคำตอบว่ามันไม่ใช่ว่าคนไทยเหงื่อไม่ออก เพราะร้อนขนาดนี้ใครๆก็เหงื่อออก แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยหอมฟุ้ง คือการจัดการเรื่องความสะอาดอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การอาบน้ำที่คนไทยเรานิยมอาบน้ำวันละ สองถึงสาม รอบทำให้เขาต้องตาโตเลยทีเดียว เพราะที่บ้านเขาในจีนไม่เคยอาบน้ำบ่อยขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำในประเทศไทยก็ไม่ธรรมดา เพราะเน้นสมุนไพรต่างๆ เช่นตะไคร้ มะนาว ที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ต้นเหตุของกลิ่นตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่อาบน้ำแล้ว แต่คนไทยยังชอบทาโลชั่นระงับเหงื่อ ที่ช่วยให้กลิ่นตัวหอมจนหมดสิ้นไปเลยทีเดียว ส่วนสิ่งที่ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจอีกอย่าง คือไอเทมลับที่เป็นเครื่องหอมประจำชาติไทย เช่นยาดมและยาหม่อง รวมไปถึงเครื่องหอมสมุนไพรที่คนไทยมักพกติดตัวกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยาดมรุ่นเล็กหรือใหญ่ที่ช่วยกำจัดกลิ่นตัวได้อย่างรวดเร็ว กลิ่นเย็นๆนุ่มๆไม่ฉุนจมูก แถมยังกันยุงได้ด้วย เขาบอกว่าเมื่อเดินผ่านคนไทยจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นสมุนไพรที่หอมอ่อนๆ ลอยมาแตะจมูกอยู่เสมอ จนเขาชื่นชมไม่หยุดปากเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังได้อธิบายว่าอาหารการกินของคนไทยก็มีส่วนช่วยให้กลิ่นตัวของคนไทยดูสะอาด สดชื่น เขาบอกว่าคนไทยชอบกินผลไม้ และอาหารทะเลไม่ใช่ของมันเยิ้ม และน้ำมันลอยฟ่องเหมือนอาหารจีนบางประเภท ซึ่งทำให้เหงื่อที่ออกมาจากร่างกายดูสะอาดกว่า เป็นความเห็นที่มีความน่าสนใจไม่น้อยทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นคือการทำความสะอาดเสื้อผ้า คนไทยดูเหมือนจะใส่ใจเรื่องการซักผ้าอย่างมาก เพราะเมื่อเขาได้เห็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม และน้ำหอมที่คนไทยใช้ เขาตกใจว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นจะมีกลิ่นหอมติดทนนานจนหลาย ๆ คนที่เขาพบในประเทศไทย ก็มีเสื้อผ้าหอมฟุ้งไปตามลม หรือกลิ่นหอมที่ตามมาอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าคนไทยนอกจากจะทำความสะอาดตัวเองแล้ว ยังทำความสะอาดเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันด้วยทำให้เขาอดทึ่งไม่ได้ สุดท้ายเขาสรุปว่าในมุมมองของเขา คนไทยเป็นชาติที่ให้ความสำคัญกับเรื่องกลิ่นและความสะอาดที่สุด จนสามารถเอาชนะธรรมชาติที่ร้อนระอุได้แบบสดชื่น ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาประทับใจ และอยากมอบมงกุฎตัวหอมขวัญใจมหาชนให้คนไทยไปครอง หลังจากคลิปนี้ลงไป คอมเมนต์จากชาวจีนก็ตอบรับอย่างล้นหลาม หลายๆ คนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเมื่อมาเที่ยวไทย โดยสิ่งแรกที่พวกเขาประทับใจไม่ใช่แค่วัดสวยๆ หรืออาหารอร่อยๆ แต่คือกลิ่นหอมฟุ้งที่ลอยมาแตะจมูก ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยพบในประเทศของตัวเอง ชาวจีนหลายคนถึงกับสงสัยว่า คนไทยมีวิธีการหมักตัวด้วยน้ำหอมหรือเปล่า ทำไมถึงหอมตลอดเวลาแม้ในแดดที่ร้อนแรงขนาดนั้น หลายๆ คนก็แชร์ประสบการณ์ว่า กลิ่นสะอาดสะอาดของคนไทยทำให้รู้สึกดีเวลาเดินผ่าน หรือแม้กระทั่งตอนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านคนไทย ก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นตัวที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะสาวๆ ชาวจีนที่ยิ่งชื่นชอบการเดินผ่านหนุ่มไทย หรือสาวไทย เพราะกลิ่นตัวของพวกเขาหอมแบบสะอาด ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมฉุนๆ แบบที่พวกเขาคุ้นเคย แต่เป็นกลิ่นสะอาดเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ตลอดเวลาเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีคนจีนหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า คนไทยน่าจะซักผ้าบ่อยๆ เพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มของไทยนั้นหอมติดทนนาน จนหลายๆ คนที่มาเที่ยวไทยก็เลยซื้อของกลับไปเป็นลังเลยทีเดียว และถ้าพูดถึงเรื่องการช้อปปิ้งในไทย ชาวจีนหลายคนก็ไม่พลาดที่จะมาแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อ และเซเว่นที่เต็มไปด้วยสินค้าหอมๆ เช่นน้ำยาเปลี่ยนกลิ่นตัว และผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ต้องซื้อติดตัวกลับไป ในส่วนของการช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าของไทยก็ไม่แพ้กัน ชาวจีนหลายคนบอกว่าเมื่อมาที่ไทยกระเป๋าฉีกทุกที เพราะของทุกอย่างในไทยราคาถูกและดีมาก บางคนถึงกับแชร์ว่ามาทีไรก็ใช้บัตรเครดิตรูดจนเงินหมดไปเลย เพราะสินค้าในไทยมีคุณภาพดีแถมราคาไม่แพง และยังไม่พอ ชาวจีนหลายคนบอกว่าไทยคือสวรรค์ของการช้อปปิ้ง ของมีให้เลือกเยอะมาก ตั้งแต่สินค้าระดับหรูจนถึงของกินของใช้ในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การเที่ยวไทยเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงเลยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แม้ว่าการท่องเที่ยวของชาวจีนจะไม่ได้เติบโตอย่างที่คาดหวังไว้ แต่ก็ยังคงมาเยือนประเทศไทยในจำนวนที่สูง และเน้นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีฐานะดี และรักการช้อปปิ้งอย่างแท้จริง โดยคาดว่าจะมีการเดินทางมาเที่ยวไทยในปีนี้ในรูปแบบน้อยแต่มาก ยังไงก็ตาม ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางหลักที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โอ้โห เรื่องนี้ต้องเมาส์เลยค่ะ เพราะคุณพี่หนุ่มจีนคนนี้ถึงกับเสียอาการ เก็บความสงสัยไว้ไม่อยู่ จนต้องอัดคลิปมาระบายความในใจเกี่ยวกับกลิ่นตัวของคนไทย ว่าเขาไปเดินในเมืองไทยแล้วรู้สึกตกใจมาก เพราะเมืองไทยอากาศร้อนขนาดนี้ แต่คนไทยกลับมีตัวหอมฟุ้งไปทุกที่ ถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อน คนไทยก็สามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างมั่นใจ เพราะกลิ่นตัวที่หอมละมุน เหมือนกับมีเวทมนต์อะไรบางอย่างในการจัดการกลิ่นตัวเลยก็ว่าได้ เมื่อเขาไปเปรียบเทียบกับที่บ้านเกิดของเขาที่จีนตอนใต้ เขาบอกว่าในช่วงฤดูร้อนเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าในเมืองจีน แค่ไม่กี่นาทีจะมีอากาศร้อนและกลิ่นเหงื่อที่ฉุนจนไม่สามารถทนได้ แต่เมื่อเขาขึ้นรถไฟฟ้าที่เมืองไทย แม้จะมีคนเยอะก็ยังสามารถหายใจได้สะดวก เพราะได้กลิ่นหอมฟุ้งที่ลอยไปทั่ว เขาจึงสงสัยว่าคนไทยมีกลิ่นเวทมนต์อะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมีการจัดการกลิ่นตัวได้ดีขนาดนี้ เขาจึงเริ่มทำการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการที่คนไทยสามารถทำให้ตัวหอมฟุ้งได้อย่างนี้ และพบคำตอบว่ามันไม่ใช่ว่าคนไทยเหงื่อไม่ออก เพราะร้อนขนาดนี้ใครๆก็เหงื่อออก แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยหอมฟุ้ง คือการจัดการเรื่องความสะอาดอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การอาบน้ำที่คนไทยเรานิยมอาบน้ำวันละ สองถึงสาม รอบทำให้เขาต้องตาโตเลยทีเดียว เพราะที่บ้านเขาในจีนไม่เคยอาบน้ำบ่อยขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำในประเทศไทยก็ไม่ธรรมดา เพราะเน้นสมุนไพรต่างๆ เช่นตะไคร้ มะนาว ที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ต้นเหตุของกลิ่นตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่อาบน้ำแล้ว แต่คนไทยยังชอบทาโลชั่นระงับเหงื่อ ที่ช่วยให้กลิ่นตัวหอมจนหมดสิ้นไปเลยทีเดียว ส่วนสิ่งที่ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจอีกอย่าง คือไอเทมลับที่เป็นเครื่องหอมประจำชาติไทย เช่นยาดมและยาหม่อง รวมไปถึงเครื่องหอมสมุนไพรที่คนไทยมักพกติดตัวกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยาดมรุ่นเล็กหรือใหญ่ที่ช่วยกำจัดกลิ่นตัวได้อย่างรวดเร็ว กลิ่นเย็นๆ นุ่มๆ ไม่ฉุนจมูก แถมยังกันยุงได้ด้วย เขาบอกว่าเมื่อเดินผ่านคนไทยจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นสมุนไพรที่หอมอ่อนๆ ลอยมาแตะจมูกอยู่เสมอ จนเขาชื่นชมไม่หยุดปากเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังได้อธิบายว่าอาหารการกินของคนไทยก็มีส่วนช่วยให้กลิ่นตัวของคนไทยดูสะอาด สดชื่น เขาบอกว่าคนไทยชอบกินผลไม้ และอาหารทะเลไม่ใช่ของมันเยิ้ม และน้ำมันลอยฟ่องเหมือนอาหารจีนบางประเภท ซึ่งทำให้เหงื่อที่ออกมาจากร่างกายดูสะอาดกว่า เป็นความเห็นที่มีความน่าสนใจไม่น้อยทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นคือการทำความสะอาดเสื้อผ้า คนไทยดูเหมือนจะใส่ใจเรื่องการซักผ้าอย่างมาก เพราะเมื่อเขาได้เห็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม และน้ำหอมที่คนไทยใช้ เขาตกใจว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นจะมีกลิ่นหอมติดทนนานจนหลาย ๆ คนที่เขาพบในประเทศไทย ก็มีเสื้อผ้าหอมฟุ้งไปตามลม หรือกลิ่นหอมที่ตามมาอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าคนไทยนอกจากจะทำความสะอาดตัวเองแล้ว ยังทำความสะอาดเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันด้วยทำให้เขาอดทึ่งไม่ได้ สุดท้ายเขาสรุปว่าในมุมมองของเขาคนไทยเป็น